สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสั่งซื้อสินค้านะครับผ่านแอป 7-Eleven นะครับ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดเข้ามาใช้งานแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรง Shop All Online นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกซื้อสินค้า นะครับ สินค้าก็จะถูกแบ่งหมวดหมู่นะครับ ด้านบน นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็จะ อยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น สินค้าลดราคานะครับ หรือว่าใส่โค้ดลดราคา อย่างเช่นโค้ดลดราคานะครับ เมื่อซื้อครบ 500 บาทนะครับ ก็จะได้ลดเพิ่มอีก 100 นะครับ สำหรับสินค้าต่างๆนะครับ ให้เราเลือกดูเอานะครับว่าสินค้านั้นราคา โปรโมชั่นถูกใจเราหรือเปล่านะครับ ถ้าหาซื้อจากที่อื่นได้ราคาถูกกว่านะครับ ก็แนะนำให้หาซื้อจากที่อื่นนะครับ ให้เราเลือกสินค้านะครับ ก็จะมีสินค้า flash sale นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสินค้าลดราคา ซึ่งบางสินค้าลดราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถูกกว่า ที่อื่นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ในกรณีที่เราเลือกซื้อสินค้าแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่อยากใส่ตะกร้านะครับ เรา ถูกใจสินค้าไหนนะครับ ให้เรา กดหัวใจไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาตรงรายการโปรดนะครับ สมมติว่าเราไม่ถูกใจสินค้าอันไหนเราก็กดทิ้งไปนะครับ กดกากบาททิ้งไปนะครับ ก็จะลบสินค้า สมมติว่าเราต้องการเลือกสินค้านะครับ เราจะต้องการ พอเราเลือกสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ตัดสินใจเลือกสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดใส่ตะกร้า นะครับ แล้วให้มาเรามาตรงที่ตะกร้าสินค้า ครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มนะครับ หรือลด จำนวนได้นะครับ แล้วเรามาเลือกกดตรงชำระเงิน สำหรับการชำระเงินนะครับ ถ้าเราไปรับสินค้าที่เซเว่นนะครับ เราจะไม่เสียค่าส่งนะครับ เซเว่นใกล้บ้านท่าน แต่ว่าถ้าเราเลือกจัดส่งตามที่อยู่นะครับ มันจะมี ค่าส่งเพิ่ม มาอีก จำนวนหนึ่งนะครับ นี้ตัดสินใจเลือกเราเลือกซื้อรับสินค้าที่เซเว่นนะครับ แล้วก็เราก็มาเลือกสาขานะครับ เราจะสามารถใส่รหัสร้านค้าได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่ารหัสร้านเซเว่นเราที่เราไปใช้บริการประจำเป็นที่ไหนนะครับ แล้วเราสามารถเลือกค้นหา เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ จากแผนที่ได้ มันจะขึ้นตรงคำว่าค้นหาร้านใหม่นะครับ ด้านบนนะครับ ให้เราลองซูมเข้าซูมออกดูจนกว่า คำว่าค้นหาร้านใหม่นะครับ จะขึ้นมานะครับ และให้เรากดค้นหาร้านใหม่นะครับ มันก็จะมีเซเว่นขึ้นมาอีก ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ สมมติเราต้องการสาขานี้นะครับ ซึ่งต้องการเลือกสาขานี้ เราก็กดเลือกสาขานี้ แล้วก็กดเลือกสาขา แต่ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนสาขานะครับ เราก็สามารถมาเปลี่ยนสาขาตรงนี้ได้อีกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเช็ครายละเอียดนะครับ รวมทั้งราคานะครับ เช็คให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดดำเนินการชำระเงิน เราสามารถ เลือกชำระผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากไปที่เซเว่น นะครับ หรือต้องการตัดผ่านบัตรเครดิต หรือว่าต้องการไปจ่าย เงินสดนะครับที่เซเว่นเลยนะครับ ส่วนใครที่มีคูปองส่วนลดนะครับ ให้เรามากดเลือกตรงคูปองนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มี นะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เลือกถ้าสมมุติว่าเราเลือก ตัดผ่าน True Money Wallet ซึ่งเชื่อมต่อกับ แอพ 7-Eleven แล้วนะครับ ซึ่งแอป 7-Eleven กับแอป True Money Wallet นะครับ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถสั่งซื้อสินค้าแล้วก็จะหักอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ผูกนะครับ ต้องการไปจ่ายเงินสดที่เซเว่นนะครับ เราก็กดเลือกจ่ายเงินสดที่เซเว่นนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็มากดสั่งซื้อสินค้า ครับ แล้วเราก็นำใบแจ้งการชำระเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปจ่ายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ให้เรานะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วนำรูปที่เราแคปไว้นะครับ ไปชำระที่เซเว่นนะครับ กำหนดการชำระนะครับ จะเป็นเวลา 48 ชั่วโมงนะครับ หรือ 2 วันนะครับ ถึงวันที่ทำรายการนะครับ แล้วก็กำหนดชำระเงิน ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปชำระเงินนะครับ ออเดอร์ของเราคำสั่งซื้อ ของเรา ก็จะถูกยกเลิกอัตโนมัตินะครับ สมมุตินะครับ ถ้าท่านลืมแคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ไว้นะครับ ตอนชำระเงินนะครับ ให้ท่านกลับเข้ามาที่แอปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่าบัญชีของฉันนะครับ มาตรงประวัติการสั่งซื้อ นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงรอการชำระเงิน แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่าชำระเงินนะครับ บาร์โค้ดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเราก็ขยายนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอหรือว่าเปิดที่เซเว่นเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ให้พนักงานสแกนรหัสคำสั่งซื้อนี้นะครับ พร้อมกับชำระเงิน อีกทั้ง หลังจากที่ได้ไปชำระเงินค่า สินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่แอปนะครับ มาตรงที่บัญชีของฉันนะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลการสั่งซื้อนะครับ มันจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการจัดส่งสินค้านะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก่อนชำระเงินมันจะขึ้น ว่ารอการชำระเงินนะครับ เราก็มากดตรงอยู่ระหว่างการสั่งซื้อสินค้า นะครับ ถ้าสินค้านะครับ มาส่งที่เซเว่นอีเลฟเว่นเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีข้อความนะครับ มาที่เบอร์มือถือของเราที่ผูกกับแอปเซเว่นอีเลฟเว่นไว้นะครับ ให้ไปรับสินค้านะครับ เราก็นำ นะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อสินค้านี้นะครับ ให้พนักงานเซเว่นนะครับ พนักงานเซเว่นก็จะนำสินค้ามาให้เรา นะครับ หลังจากนั้นนะครับ 2-3 วัน ก็จะมีข้อความนะครับ มายังเบอร์มือถือของเรานะครับ ให้ไปรับสินค้านะครับ เราสามารถนำข้อความนี้นะครับ ไปยื่นให้กับพนักงานที่เซเว่นนะครับ เขาจะนำ หมายเลขออเดอร์นะครับ ไป เอาสินค้ามาให้เรานะครับ ซึ่งสินค้านะครับจะ มาเป็นกล่อง ครับจะมีใส่มาเป็นกล่องให้ครับ เป็นกล่องเซเว่นนะครับ ภายในนะครับก็ มีการ นะครับรองกันกระแทกมาให้เรานะครับ อย่างดีนะครับ สินค้าที่สั่งไปนะครับ ก็เป็นแอลกอฮอล์นะครับ 70% ครับจำนวน 5 ลิตรนะครับ แต่อันนี้ในเซเว่นบางสาขานะครับ ก็มีขายอยู่ที่เชลฟ์หรือชั้นวางของเซเว่นนะครับ ก็สามารถไปหาดูได้นะครับ แต่ว่าใครที่ หาซื้อไม่ได้นะครับ ก็สามารถสั่งผ่านแอปเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบนะครับการรีวิว การสั่งสินค้า ผ่านแอพเซเว่นอีเลฟเว่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ